รู้สึกเหมือนว่าจะมีดราม่ากันเล็กน้อยนะคะ ที่ประเทศจีน เนื่องจากว่าสาเหตุที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยได้ขึ้นปก Elle ที่จีน ซึ่งมันดันไม่ใช่ปกธรรมดาทั่วไปซะด้วยไง มันคือปกส่งท้ายปี 2020 ก็เลยมีมาม่าเล็กน้อยนะคะ จากทางฟากฝั่งทางโน้น แต่ก็ต้องยอมรับกันจริงๆนะคะว่าไม่ใช่ว่าใครก็ขึ้นปก Elle China ได้ แถมยังเป็นปกส่งท้ายปีอีกต่างหาก แอดได้ยินมาว่าถ้าไม่ใช่ดาราจีนแท้ๆ หรือคนดังระดับโลกขึ้นปกได้ยากมากค่ะ คือต้องเป็นแบบกระแสนิยมแล้วก็โด่งดังสุดๆ เขาบอกว่าขนาดดาราต่างประเทศที่ดังระดับโลกอ่ะ นานๆทีก็จะได้ขึ้นปกสักครั้ง แต่เอาเป็นว่าใดๆ ใดๆ คือลูกสาวเราได้ขึ้นค่ะ เย้ ก็บอกแล้วไม่ดังจริงทำไม่ได้นะ และที่เขาดราม่ากันเล็กน้อยนะคะ ก็เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่จีนมีดาราดังหลายคนเลย แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นหน้าปก Elle เลยนะคะ ก็เลยดราม่าในทำนองว่าทำไมไม่ให้คนจีนขึ้นก่อนล่ะ เอาคนต่างชาติขึ้นก่อนทำไม อะไรประมาณนี้ แล้วก็ล่าสุดนะคะ Account Elle China เขาก็เลยตอกย้ำความปังไปอีก แล้วก็ขึ้นรูปหน้าปกน้องลิสเป็นแบนเนอร์ Account ไปเลยจ้า งานนี้ก็เลยเรียกว่าดันสุดนะคะ กระแสแบบนี้ก็มีมาม่าเล็กๆ แอดว่ายอดขายถล่มทลายแน่ อันนี้ขอพยากรณ์ไว้เลยนะคะ มีโซเอาแน่นอน ซึ่งตอนนี้เนี่ยแอดได้ร้าน pre มาแล้วนะคะทุกคนในราคาเล่มละ 250 บาท รวมส่งด้วย ร้านเขาเปิด pre ใน Twitter นะคะ เห็นเขาบอกว่าคิดไม่แพง เพราะว่าอยากดันยอดนิตยสารให้น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจ pre เดี๋ยวแอดแปะลิงก์ร้านให้ด้านล่างค่ะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าแอดไม่ได้รู้จักเจ้าของเขาโดยตรงนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าการบริการดีไหมอะไรยังไง และแอดเองก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางเขานะคะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยหาร้าน pre เจอที่ถูกกว่าราคานี้ ก็สามารถแปะลิงก์บอกเพื่อนกันด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ยังไงก็มาช่วยกันแจ้งข่าวให้เพื่อนๆที่อยากได้รับทราบกันนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนค่ะ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเรื่องดราม่าเล็กๆน้อยๆที่จีน แต่เป็นว่าไม่ต้องกังวลนะคะ มันไม่ได้แบบดราม่าเยอะแยะอะไรขนาดนั้น เอาเป็นว่าอันนี้แค่น้ำจิ้มมาเล่าสู่กันฟังแค่นั้นจ้า